สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์พิตาวาริน หนูอยู่ป สองทับสอง วันนี้หนูจะมาท่องบทอาขยาน กาดำค่ะ กาเอ้ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อนได้เยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชื่อนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มลุมล้อมพร้อมพักน่ารักน้ำใจกะไรนะ การเผื่อแผ่แนะพ่อหนูจงดูกา มันอกอารีรักดีนะเอ่ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ปิตาวาริน วันนี้